สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ภายใน 3 วันนี้นะคะ ฟังไว้เป็นการ guideline นะคะทุกคนนะคะ มาดูเป็นเรื่องเล่าเท่านั้นนะ ภายใน 3 วันนี้นะคะ มีสิ่งใดที่อาจจะเกิดขึ้นกับคุณ มีแนวโน้มใดนะคะ มีเหตุการณ์ใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ภายใน 3 วันนี้มาเช็คพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอ random นี้กันก่อนนะคะ พลังงานแรกเป็นพลังงานของ The Star โอ้โห นี่เป็นพลังงานของคนที่ทำงานด้านออนไลน์หรือเปล่านะคะ เป็นคนหน้าตาดีนะ คนที่ผ่านมาเจอคลิป random ในวันนี้ เฮ้ย วียังไม่เคยแซวคนแบบนี้เลยนะ อ่ะ เป็นพลังงานของคนที่หน้าตาดีนะ เป็นนักเยียวยา เป็นนัก healer ได้นะคะ ตัวคุณเองนั้นเป็นคนที่มีแสง มีความโดดเด่นในตัวเอง หลายคนอาจจะทำงานด้านโลกออนไลน์นะ เป็นพ่อหมอแม่หมอนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ให้คำปรึกษาผู้คนร่วมด้วยใน อาชีพของคุณนะคะ การเจอผู้คน ให้การดูแลให้การแนะนำอะไรอย่างนี้ค่ะ The Star แล้วก็ตัวคุณเองนะเป็นคนที่มีความเชื่อ มีความหวัง มีความศรัทธานะ ในด้านของศาสตร์พลังงานต่างๆ หรือการที่รักษาพลังงานในตัวเองอะค่ะ หรือว่าคุณรับรู้ถึงแรง สั่นสะเทือนของ energy ต่างๆ ในร่างกายของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นพลังงานของคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านทุกอย่างมาหมดนะคะ แล้วก็ตอนนี้คุณกำลัง transform ตัวเองอยู่ในเวอร์ชั่นที่ ตรงคุณเองน่าจะชอบตัวเองในเวอร์ชันนี้ที่สุดนะคะ The Star แล้วต่อไปเป็นอะไร เป็น Queen of Pentacles พลังงานของคนที่ผ่านมาเจอ random ในวันนี้ทรงพลังนะ นี่มันเป็น King เป็น Queen นะคะ มหาจักรพรรดิมหาราณี The Fool โห พลังงานของความสุขอิสระนะคะ คุณเป็นคนที่ จับตัวหายากมาก เป็นคนที่ทำปุ๊บปั๊บฉับพลันแล้วก็ไป ไม่ได้รออะไรมากมาย ใครอยากมาก็มา ใครอยากไปก็ไป แต่ดูแลให้ดีที่สุด ไม่ได้แบบมึงจะมาก็มา มึงก็ไป ไม่ใช่ แต่เป็นแบบจะมาก็มาได้เลย ดูแลเต็มที่ ถ้าอยากกลับกลับได้เลย อะไรอย่างนี้ค่ะ เป็นพลังงานของคนที่ถูกฝึกให้รับมือกับสถานการณ์เฉพาะหน้าได้เจอกับสิ่งต่างๆมามากมายจนคุณเป็นคนที่ประสบการณ์เข้มแข็ง เข้มข้น แล้วก็ทรงพลังมากๆในการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภายนอกภายในอะไรเงี้ย คุณเอาอยู่นะ พลังงานของคนที่ทำงานกับตัวเองฉ่ำมาก แล้วที่ยิ่งเป็นผู้หญิงมาดูแรนดอมนี้นะ คุณจะทรงพลังแล้วก็มีพลังงานของมาสคิลีนในตัวเองสูง สุขอิสระค่ะ ไม่ยึดติดสิ่งใดเลย ความรักก็ไม่ยึดติด การเงินก็ไม่ยึดติด แต่ ไม่ยึดติดแต่ทุกอย่างจะต้องดีที่สุด เล่นบนบทบาทแห่งความชอบธรรม แต่ไม่ยึดติดนะว่าฉันต้องร่ำรวยเท่านั้นแต่ฉันจะร่ำรวย ฉันจะมีเนื้อคู่ที่ดีนะ เป็น energy ที่มันแบบ มันนิ่งแต่มันตะโกนอะมันทรงพลังอะนี่คือพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอแรนดอมในวันนี้ แล้วมาดูว่าใน3วันนี้มีแนวโน้มอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณกันคะ มาดูซิมีอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะใบแรกนะคะ Ace of Pentacles โอกาสทางด้านการเงิน โอกาสทางด้าน การเริ่มต้นใหม่ของด้านการเงิน หลายคนอาจจะได้ มี connection มาติดต่อ มีคนมาสอดส่องนะคะ ที่จะ เดี๋ยวคุณจะได้รู้ว่าแบบ เฮ้ย คุณยังไม่สิ้นไร้หนทางหรืออะไรอย่างนี้นะ คุณยังไปต่อได้ Ace of Pentacles กำลังมีโอกาสใหม่ๆทางด้านการเงินหรือบุญเก่าของคุณกำลังมาหนุนนำตัวคุณ สิ่งใดที่คุณเคยทำไว้เนี่ยกำลังเสริมบารมี แล้วคุณก็กำลังเฉิดฉายด้วยนะ ขนาดตัวคุณเองแบบ ทรงเสียทรงซ้ออะไรอย่างเงี้ยทรงมีตังอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบจริงๆคุณก็เป็นมนุษย์ธรรมดาแต่คุณแค่แบบ มันมี power ข้างใน แล้วเรื่องพวกนี้คุณไม่ได้เอามาวัดไง เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงด้านกายภาพเนาะก็ไม่ได้มีจริงๆ หรือถ้ามีก็มีพอที่จะใช้แต่ตัวคุณเองก็อยากพัฒนาเสริมสร้างนะพลังงาน แล้วสิ่งที่คุณต้องการอะเมื่อพลังข้างในคุณไม่ขาดอะค่ะ มาแล้วจ้ะ1เหรียญ ต่อไปนะคะ10ไม้เท้านะคะแล้วก็9ดาบอะไรที่คุณ เครียดนะคะเดี๋ยวจะมีทางออกเด้อภายใน3วันนี้นะคะจะมีการติดต่อมีการยกย้ายมีการได้ปรับเปลี่ยนมุมมองนะคะหรือได้มีสิ่งต่างๆเข้ามาทำให้คุณได้อุ่นใจมากขึ้นภายใน3วันนี้นะคะคุณจะได้รับทางออกของชีวิตใครที่คิดมากใครที่วิตกกังวลเพราะ9ดาบ9ดาบขึ้นด้วยนะคุณจะได้รับทางออกค่ะไม่ต้องกลัวนะคะและทางออกที่คุณได้เนี่ย วิบอกเลยว่ามันจะปังมากเหมือนแบบที่คุณแบบอดทนมาไม่สูญหายไปไหนนะคะ ขอเพิ่มอีก3ใบค่ะ Queen of Wands ภายใน3วันนี้อาจจะมีคนมาจีบคุณมาขายขนมจีบคุณนะอาจจะมีคนอยากจะเข้ามาติดต่ออยากจะเข้ามาพูดคุย แล้วแบบเพราะคุณทำงานเก่งอาจจะติดต่อมาด้านการงานของคุณนะอาจจะได้เจอกันในสถานที่ทำงานออฟฟิศอะไรแบบนี้นะคะภายใน3วันนี้คุณอาจจะมีคนเข้ามาทำความรู้จักหรือผู้ใหญ่อะค่ะอาจจะเข้ามา ติดต่อเจรจากับคุณมากขึ้นหรือ คนที่อยากจะเข้ามาอุดหนุนสินค้าหรือเข้ามาอุดหนุนผลงานของคุณเนี่ยเดี๋ยวจะเข้ามาหยอดแบบทำให้คุณใจฟูทำให้คุณรู้ว่าผลงานของคุณนั้นยังมีคุณค่ายังมีความหมายนะคะภายใน3วันนี้ ต่อไปค่ะเป็น5ไม้เท้าศัตรูหมู่มารค่ะยอมแพ้นะคะถอยทัพกลับไป แต่จริงๆตั้งแต่ The Star เปิดใบแรกวีก็รู้แล้วนะว่าเส้นทางของคุณเปิดภายใน3วันนี้คุณปังแน่ๆชีวิตนะคะขาขึ้นมาเยี่ยมเยียนคุณแล้ว เอาโอ้โหมั่นใจด้วยพูดด้วยนะคะอ่ะต่อ3ถ้วยค่ะเดี๋ยวคุณจะได้เฉลิมฉลองภายใน3วันนี้คุณอาจจะได้พบปะผู้คนอาจจะได้ออกไปทานอาหารมีเงินเข้าบัญชีมีเพื่อนพ้องนะเข้ามาติดต่อเดี๋ยวได้ใช้เวลาร่วมกันค่ะภายใน3วันนี้สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณโอกาสทางด้านการเงินการงานความสัมพันธ์โอ้ยมาครบค่ะแรนดอมวันนี้นะคะปังจึ้งมากและไพ่ใต้สำรับ Page of Swords อะไรที่เป็นความลับก็จะถูกเปิดเผยเปิดโปงค่ะอะไรที่คุณจะควรรู้คุณจะได้รู้อะไรที่คุณเคยตามหามาทั้งชีวิตแล้วคุณลืมไปแล้วเนี่ยอยู่ดีๆคุณก็จะได้ รู้นะคะอะไรบางอย่างว่าดีแล้วแหละที่ฉันออกมาจากตรงนั้นดีแล้วแหละที่ฉันไม่ได้อยู่ตรงนั้นหรืออะไรแบบนี้ค่ะจะมีหมายสำคัญบางอย่างทำให้คุณได้รู้ว่าเส้นทางที่คุณเดินนั้น ปังมากๆแล้วไม่ต้องกลัวสิ่งใดเลยนะคะชีวิตของคุณกำลังอยู่ในเกณฑ์ขาขึ้น ขอ Number of God ให้กับ Random ในวันนี้หน่อยค่ะ7788 สิทธิอำนาจในเงินตราคนที่ผ่านมาเจอ Random ในวันนี้ความรวยกำลังมาเยือนคุณค่ะรอรับการเงินได้เลยนะคะสำหรับคนที่ รอเงินสำหรับคนที่รอรักก็จะได้รักแต่ทุกอย่างต้องอยู่บนฐานแห่งความชอบธรรมค่อยๆเป็นค่อยๆไปใจเย็นๆนะคะ1 2 3 4นะและ0123พอฉันพูด1 2 3 4ก็มาเลยจงเงยหน้าขึ้นดูที่พระสัญญาเบื้องบน99จงแยก จงเอาชนะความชั่วด้วยความดีค่ะ เลือกความสัมพันธ์ที่ดีเลือกการเงินที่ดี เลือกชีวิตที่ดีนะคะชีวิตจะได้ไม่ลุงลังที่หลังนะคะอดทนทำนะแล้วภายใน3วันนี้สิ่งดีๆจะมาค่ะรับไว้นะเพราะนั่นคือสิ่งที่คุณคู่ควรและควรได้นะคะ ขอข้อพระธรรมให้กับคุณหน่อยนะคะในแรนดอมนี้นะคะมาใน2โครินธ์บทที่4ข้อที่8และข้อที่9บอกว่า พระเจ้าอยู่กับเราเสมออย่ายอมแพ้เมื่อเผชิญกับความยากลำบากเราอาจเผชิญความยากลำบากรอบด้านแต่ก็ไม่ถูกบดขยี้เราสับสนแต่ก็ไม่หมดหวังเราถูกข่มเหงแต่ก็ไม่ถูกทอดทิ้งเราถูกตีให้ล้มลงแต่ก็ไม่ถูกทำลาย นี่คือสารของคุณค่ะช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณต้องต่อสู้เนาะแต่วีบอกเลยว่า สิ่งดีรอคอยคุณอยู่นะคะอ่ะครบถ้วนแล้วสำหรับ Random นะคะขออนุญาตโปรโมทเช่นเดิมค่ะ Moisture Balm นะคะหรือยาหม่องบำบัดจิตวิญญาณนะคะมีลาเวนเดอร์ล้างคุณไสยมนต์ดำทำพลังงานนั่งสมาธิใช้ได้ทั้ง3กลิ่นแต่ถ้าแบบอยากแบบทรงพลังจริงอะลาเวนเดอร์ เริ่มต้นใหม่ค่ะการเริ่มต้นใหม่อยากเริ่มต้นใหม่แบบสดชื่นแบบ fresh นะคะทำงานแบบชิลๆนะคะอยู่หน้าคอมหน้าอะไรก็ใช้ได้นะคะเป็นแอปเปิลวีเอาไว้ติดข้างที่นอนเลยนะวีชอบมากแล้วก็มะลิค่ะอันนี้เสริมสร้างด้าน feminine เนาะเพิ่มความอ่อนโยนความละมุนละไมกลิ่นนี้ก็หอมค่ะทุกคนอ่ะมีทั้งหมด3กลิ่นสามารถมา อุดหนุนได้ค่ะและวีก็รับให้คำปรึกษาด้านฝ่ายจิตวิญญาณเช่นเดิมค่ะและก็เดี๋ยววีจะเปิดคอร์สสอนอ่านไพ่ด้วยนะคะใครสนใจก็มาลงทะเบียนได้แต่ว่าวียังไม่ได้มีรายละเอียดให้เลยแต่อันนี้บอกไว้เนาะให้เตรียมตัวเผื่ออยากจะ มาเปิดมาลุยคอร์สใหม่ไปด้วยกันวีจะเปิดเป็นแบบสอนแบบด้านจิตวิญญาณบวกจิตวิทยาร่วมด้วยนะคะเพราะฉะนั้น สอนอ่านไพ่ครั้งนี้ต้อง advance ขึ้นกว่าเดิมนะก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจด้วยนะวันนี้วีไปแล้วสวัสดีค่ะ